เติมเหรียญทองเกม Soul Land New World กับร้านจอนชาวไร่ ได้เหรียญทองคุณภาพดีราคาถูก พร้อมส่วนลดพิเศษจากช่องปืน ที เอช สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน ที เอช คลิปนี้เกม Soul Land New World ผมจะแนะนำการเล่นอาชีพกระบี่หลังเลเวล เจ็ดสิบ ครับ ก่อนอื่นเลยมาดู skill ของกระบี่กันก่อน วงแหวนวิญญาณนะครับ ตัวนี้ กระบี่เนี่ยมีการโจมตีเป็นเป็นกลางฟิสิกส์นะครับ เป็นกายภาพ วงแหวนที่ใช้หลังจากที่ test มาหลายๆอย่างแล้ว ลงตัวที่วงแหวนที่หนึ่งจะเป็นกระบี่วายุครับ วงแหวนที่สองกระบี่ยอดเขาตะวันตก วงแหวนที่สามกระบี่ทะยานฟ้า วงแหวนที่สี่กระบี่สามฟุต passive สองตัวเป็นรอยกระบี่นะครับ แล้วก็แนวตั้งและแนวนอนตัวนี้ ต่อสู้อัตโนมัติครับ กระบี่เลือดซิวหลัวอ่าตัวนี้นะ นี่นี่เราก็ auto ใช้ไปเลย เทพสถานสิทธิ์ไม่กดใช้ครับ วิญญาณศึกที่ที่ที่ยิ่งใหญ่กดหรือไม่กดอ่ากดหรือไม่กดก็ได้นะครับ แต่ต้องไม่ลืมว่าสองตัวนี้ cooldown ทับกัน แต่ buff ไม่ทับกัน ต้องแบ่งกันกด ทุกๆครั้งที่ย้ายแผนที่ก็กดอันใดหนึ่งหรือกดทั้งคู่ก็ได้ ตัวนี้เห็นไหมครับว่าเป็นเป็นโจมตีเฮือกสุดท้าย ไม่ใช่อ่า buff ไม่ใช่ debuff ของเยี่ยกวนละ ตัวนี้ก็จะเป็นยังใช้กายแท้ครับยังแรง แล้วก็กระบี่ทาพุทธเรียงตามนี้ ดอกตูมบาน นี่คือมวลบุปผาแห่งเหมัน อันเนี้ยไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับ ไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่แต่ถึงจุดหนึ่งแล้วอะถึงจุดหนึ่งแล้วบางคน ถ้าเปลี่ยนจากตัวนี้มาใช้เพิ่มทวีคูณจะแรงกว่าครับดังนั้นใครที่ยังใช้ตัวนี้อยู่ แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ ลองลองเปลี่ยนมาดู อาจจะค้นพบว่ามันแรงขึ้น อันนี้คือไม่เหมือนกันในแต่ละคนในแต่ละคนนะครับ แล้วแต่เลยมันแต่ละมันไม่เหมือนกัน ต่อไปจะเป็นพลังภายในอ่าพลังภายใน พลังภายในยังเป็นที่แดงนะครับ แดง สิบสอง แล้วก็ม่วง สิบสอง อยู่ ส่วนตัวที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นหลักๆเลยที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่กระบี่เก้าแปรผันครับกระบี่เก้าแปรผันแล้วก็ตัวตัวนี้เนี่ยสีแดงตัวนี้จิตเทพปีศาจครับ ส่วนตัวนี้อันนี้หน้าไม้เล่าสังหารหลังเข้าสู้ damage เพิ่มขึ้น อันนี้แล้วแต่บางคนก็จะไปใส่ตัวตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ ได้หมดได้หมด ส่วนสีม่วงนะครับ ส่วนสีม่วงก็เป็นตัว ตัวนี้ Critical อย่าเห็นว่า Critical สามร้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ แล้วเยอะแล้ว ไม่ทำต่อไม่ได้นะครับ มันจะมี เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปไปชิงชัยกันที่บอสโลกข้ามเซิร์ฟ มันใช้ Critical เป็น สี่ร้อย กว่า ต้องต้องเร่งทำครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ หลักๆ หมดละ วิชาขั้นสูงไม่มีอะไรรอยเท้าจีหงไม่มีอะไรครับ เรื่องปกติ แล้วก็มาที่กระดูกวิญญาณครับ กระดูกวิญญาณภายในนะครับ กระดูกวิญญาณภายในเนี่ย สำหรับกระบี่ก็มีแนะนำแนะนำสองตัวครับ อย่างแรกก็คือตัวพังพรครับ ตัวนี้ เนี่ยไอตัวเนี้ย ตัวเคียวพังพรนะครับ หรือตัวที่สองก็จะเป็นกระดูกกระดูกไฟอ่ากระดูกไฟ ถ้าเคียวพังพรเนี่ยจะเน้นไปทาง พี วี พี ซะเยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ถ้าจะเอามาเล่น พี วี พี ส่วนถ้าเป็นกระดูกไฟจะเน้น พี วี อี ครับ แล้วก็ไม่ได้แย่ถ้าจะไปเล่น พี วี พี เช่นกัน อะไรก็ได้ แต่จะมีคนถามว่าแล้วทำไมทำไมไปใช้กระดูกไฟนะครับ ทั้งนั้นที่เราเป็นสายกายภาพ ก็มันใช้ได้ครับ มันใช้ได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ทำคอมโบหลายๆอย่างให้มันเหมาะสมตามเรื่องตามราวไปแค่นั้นเอง ตัวนี้เป็นเทพประธานครับ ผมว่าโอเคสุดแล้วเทพประธานเนี่ยสำหรับกระดูก อี เอ็กซ์ นะ อี เอ็กซ์ เนี่ย จะใส่ สี่ ใส่ ห้า หรือใส่ หก ทีเดียวก็ได้ อยู่ที่ตัวเรานะครับ ลองเปลี่ยนทีละชิ้นดูว่า โอเค อยากเปลี่ยนมาก ลองใส่ สี่ ดิ ว่าแรงไหม ถ้าไม่แรงก็ใช้ของเก่าไปก่อน แล้วรอเปลี่ยนตอน ห้า ห้า แรงไหม ไม่แรงใช้ของเก่าไปก่อน รอเปลี่ยน หก แค่นั้นเองนะครับ แต่สำหรับตัวละครตัวนี้ ใช้ สี่ ก็แรงแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนได้เลย มันมีโบนัส damage สยบด้วย damage สยบนี่มันจะเป็นของกระบี่ ต่อมาจะเป็นสหายครับ สหาย สหายจะเหมือนกันครับ pattern จะเหมือนกันก็คือสหายที่ประจำตัวก็เป็นถังห้าวหมาหงจิ้น แล้วก็เย่กวนครับ เอา damage ลึก เอาโจมตี ส่วนถังห้าวได้เยอะหน่อย ได้หลายอย่าง <laughs> นะครับตัวนี้ ต่อไปจะเป็นอะไรต่อกระดูกวิญญาณภายนอกครับ กระดูกวิญญาณภายนอกเนี่ย ใช้ ตัวนี้จะเป็น พี วี พี ครับ แต่ว่ามันจะแรงต่อเมื่อเราโจมตีธรรมดา ยิ่งโจมตีธรรมดาเร็วเท่าไหร่ ก็ยิ่ง damage ถี่แล้วก็แรงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเท่านั้นครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานยังใช้ตัวนี้อยู่ เพราะว่ามัน up level ได้ มันทะลวงได้ โดยรวมมันแรงกว่าครับ แต่ถ้าใครมี สาม อัน หนึ่ง สอง สาม ก็ไปเตรียมเปิดเชื่อมโยงได้นะครับ อาวุธเทพ อาวุธเทพตอนณตอนนี้ใส่ได้สามละ ก็ใส่แล้วก็ดูเอาอัตราสั่นสะเทือน ให้มันลงท้ายด้วย ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ ให้มันไปได้ไกลที่สุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ควรดูตรงนี้ด้วย ดู skill พวกนี้เนี่ยพวกนี้ ว่าเอ้ยมันมันดีไหมนะครับ มันดีไหมมันแรงไหม อย่างอย่างตัวเนี้ยตัวนี้ก็เกี่ยวกับทักษะกระบี่ครับ มาตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้นี่เห็นไหมได้เปอร์เซ็นต์แม่นยำเพิ่มขึ้น แล้วถ้า damage ทักษะวงแหวนเพิ่มขึ้นด้วยไอ้ตัวเนี้ยนี่คือตัวนี้ก็ดีครับ แล้วก็ตัวนี้อ่าตัวนี้กวาง กวางก็จะเป็นตัวนี้ครับนี่เปิดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ประมาณ สามจุดสาม นะก็คือก็สวยเลยแหละ แต่ถ้าใครอยากดูว่ามันมีทักษะอะไรบ้างก็มาดูตรงนี้ครับว่าเอออยากได้อะไรเล็งอะไรไว้ แล้วถ้าเกิดมีก็หามาใช้เอานะครับ โคดังโต้หลัว โคดังโต้หลัวเนี่ย ถ้าอยากจะจีบอะไรที่มันเป๊ะๆสำหรับกระบี่ ก็มีให้จีบครับจีบเฉินซิ่นตรงๆเลย แต่ว่ามันได้มันจะได้ครบคือใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องกระบี่ เพราะว่าถ้าจีบเฉินซิ่นที่เลเวลเลเวลตันนะครับชะตาสามภพจะได้โจมตี สามเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆ ถ้าก่อนหน้านั้นก็จะได้เป็นพลังโจมตีเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าครับ ใครกำลัง run อยู่ก็เอาตัวนี้เลย นอกนั้นถ้าจะเป็นของส่วนของ ตัว ตัวเนี้ยอื่นๆนะครับเพื่อร่วมชั้นเจ็ดประหลาดเนี่ย ตัวนี้ก็จะแล้วแต่ว่าใครอยากจะไปเด่นตรงไหนครับส่วนใหญ่บางทีก็จะมองที่การทำอาชีพ อย่างนี้ก็ทำอาหารนะครับ มันจะมีขุดแร่ ขุดแร่ทำของ ตีเหล็ก อ่ะเดี๋ยวไป test หุ่น test หุ่น พอเข้ามาแล้วเนี่ยถ้าอยาก test หุ่นแรงๆเราก็ กดนี้ก่อนนะเพราะว่า cooldown มันทับกัน เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวรอกดตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วค่อยเริ่ม ตอน test ผมจะ ไกลแท้ก่อน กายแท้เสร็จแล้วก็จะเป็น กระดูกภายนอก แล้วเดี๋ยวจะวนกายแท้ได้อีกรอบหนึ่ง จังหวะนี้เดี๋ยวเราแวบมาดูของสวมใส่แล้วกัน ตัวนี้เนี่ยเหมือนเดิมครับ เน้นเซตข้างล่างให้ครบครับ จะเล่นค้อนห้าวเทียนก็ได้เป็นกายภาพ นะครับ หรือจะเล่นวงล้อจันมืดก็ได้ แต่ว่านี้จะเป็น damage ความเสียหายความมืดนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามีค่าว่องไวสูงนะครับเกินพันห้าร้อยแต้ม damage เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ใครจะเล่นค้อนฮาวเทียนก็ได้เช่นกันครับ หรืออ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่กัน นี่อ่ะมาดู หรือจะเล่นตัวใบมีดอาพิษก็ได้ ถ้าคนเล่นถ้าคนเล่นใบมีดอาพิษเนี่ยผมก็จะแนะนำให้ใช้ ตัวกระดูก อี เอ็กซ์ เป็นกระดูกไฟครับ จะเป็นตัวนั้น ถ้าเล่นค้อนฮาวเทียนก็จะไปเพิ่มสเต็ง เดี๋ยวกายแท้เต็มครับ มันก็มันก็ damage ต่อ ในช่วงนี้จะมาดูครับ ก็จะมี damage วายุใช่ไหมตูมบานดอกไม้ร่วง เงาสังหาร วงบีวงล้อจันมืด วงล้อจันมืดก็ทำ damage ได้โอเคนะครับ อยู่ที่หก หกกว่าครับ ส่วน การ์ดแมงมุม อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ damage ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับประมาณนี้ หกหมื่น กว่า ต่อวินาที หกพันหมื่น อ่าทีนี้เรามาดูต่อครับเรื่องของการ ประทับครับประทับประทับประทับ ถ้าเป็นหมวกนะ ถ้าเป็นหมวกก็จะเป็น damage ลึกระยะไกล ส่วนการถลุงนะครับนี่การถลุงต้องเป็น damage ทักษะวงแหวนครับเท่านั้นนะ เป็นลายอ่ะมาดูลายต่อ ลาย ลายไม่ fix อะไรมากครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวประทับเนี่ยจะแนะนำให้เป็นเกราะแสงศักดิ์สิทธิ์ครับ ล่าวิญญาณ ห้าพัน มองข้ามกัน ห้าพัน เสื้อนะครับเสื้อเสื้อจะใช้ตัวนี้ครับล่าวิญญาณล่าวิญญาณตัวนี้ เกราะล่าเปลวไฟ เข็มขัด ยังใช้ตัวนี้อยู่ครับห้าสิบ สี่มิติ ส่วนการถลุงอะไรพวกนี้ เข็มขัดเนี่ยมันเป็นตัวที่ได้แม่นยำครับแนะนำว่าเอาแม่นยำ มือตัวนี้ครับ ชำนาญธาตุสตาร์รวม รองเท้าเป็นตัวนี้ครับ สำหรับการถลุงอะไรพวกนี้รองเท้านี่ ยังไม่ fix ครับกับพวกไอ้นี้ด้วย ไม่มีอะไรนะครับแต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่ะตัวนี้ เราก็จะแนะนำให้เป็น damage ลึกครับบนล่างถ้าเป็นตัวนี้ จะเป็น damage สัตว์ประหลาดแต่ว่า damage สัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะไปอยู่ในถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นของเลเวลสี่สิบครับถ้าใครไม่ได้ทำไว้ตั้งแต่แรก มันก็ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วก็ต้องใช้อย่างอื่นไปส่วนตัวนี้นะครับแหวนก็จะเป็นพลังโจมตีทั้งบนและล่างเลย ส่วนตัวนี้ เป็นชำนาญธาตุครับ สำหรับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย ทางนี้ใช้มองข้ามมองกันนะครับสิบสาม ส่วนตัวนี้ ใช้อันนี้แต่ว่าถ้าเป็นถ้าตอนที่ตัวที่ผมทำก็จะเป็นอ่าผมจะเอาไปเป็น อดทนครับเปอร์เซ็นต์อดทน แหวนแหวนใช้ตัวนี้ครับ damage ลึก ส่วนตัวนี้ ก็บางส่วนใหญ่ก็ใช้ตัวนี้ครับ damage พื้นไอ้ status ตัวนี้ การวิญญาณครับดูการวิญญาณมั่ง เขาดูศักยภาพ ก็จะมี แนะนำเป็นตัวตัวหลักๆเลยครับตัวหลักๆก็จะเป็นลมปราณกระบี่นะเจ็ดสังหารตัวนี้ ของเฉินซินครับแล้วก็กิ่งพกาลมเมือง ซาซินเฮาเทียนนะของ ถังซาน แน่นอนว่า เลอวินาพันยศ กับตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย ก็จะแนะนำให้ใช้เป็น ชุดเซตของใบมีดอาบพิษครับเพราะว่าถ้ามันติด ศัตรูติดพิษเนี่ย มันจะแรงขึ้นนะครับเนี่ยถ้าเห็นไหมเลเวลเลเวลตันเนี่ย โอกาสติดทุกๆสามวิติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็ damage จะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าศัตรูติดพิษนะครับนั้นใครเล่นใครเล่นเคียวบอมพร ก็ จะได้ตรงเนี้ยไม่เต็มไม่เต็มหน่วยเท่าไหร่ สำหรับอนาคต ก็น่าจะมีตัวนี้ครับ เอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่นี่นี่อ่านี่เลือดกายสุวรรณตัวนี้ ในอนาคตนะถ้าใครเก็บสมุดเล่มดำไว้อะ ตัวนี้ น่าสนใจครับสำหรับ สายกระบี่ Status ส่วนใหญ่ ก็จะ ตัวนี้ครับร่างวิญญาณร่างวิญญาณพยายามทำให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบครับ critical ตอนนี้สามร้อยห้าสิบเพียงพอสำหรับเล่นในเซิร์ฟเวอร์แต่ถ้าอยากจะไปเล่นกิจกรรมข้ามเซิร์ฟเวอร์ก็ต้องสี่ร้อยยี่สิบครับ damage critical ประมาณสักห้าร้อยก็กำลังดีครับ ค่อยๆทำไปค่อยๆทำไปตอนนี้มันยังยากอยู่ นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะ สำหรับกระบี่หลังเลเวลเจ็ดสิบ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ส่วนใครต้องการ ไลน์ไลน์ราคาส่งของ ตัวของอ่าจอห์นชอไร่นะครับเติมเงินน่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไลน์ไว้ให้ใต้ description นี้นะครับใต้คลิปนี้ไอ้ใต้คลิปนี้แหละลองไปเปิดเพิ่มเติมดูแล้วก็ลองดูอยู่นั่นแหละ งั้นก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ